ดูผลงานกันหน้าตัวเอง
น้องอันนี้ของแม่ ของพ่อ
บ้านเลย
ปั้นเลย
เจาะนะคะพ่อครับ
ครับครับลูก ครับ
ฟันหักซี่หนึ่ง เอาแบบหิน
เอาเอาหิน อ่ากลิ่นดินพ่อดินจริงๆ ไหนให้ยกขึ้นใช่ไหมลูก อ่ะมาช่วยไหมครับให้ช่วยไหมครับ
ท่านใดที่จองมาแล้วนะครับ ติดต่อรับบัตรและก็พาสปอร์ตได้เลยนะครับ
ต้องเป็นน้ำแข็งนี้
เอาอันไหน เอาไหนขอพี่เขาเลย
อันนี้ก็มี
เอาอันไหนเอาอันไหน
เอา
จิ้มจิ้มบอกพี่แล้วก็ไปบอกคุณแม่ ให้คุณแม่ซื้อ
เอา
เอาแพงๆลูกเอาแพง
เอาอันแพงด้วยอันแพง
เอาเอาแบบหิน
เอาเอาหินเอาหิน
น้องเอาแพงนู่นสิลูกนี่นี่เมษาเนี่ย
ให้พ่อกับแม่ซื้อให้เลยนะ
เอาสีอะไร
ดูผลงานกันหน้าตัวเอง
น้องอันนี้ของแม่ ของพ่อ ไปให้พี่เขาเลย
เรานี่สร้างตำนานอีกแล้วเราเนี่ย ของเราแล้วของเรา
ของแม่เอามาพร้อมกันเลยสามตัว
โอ้โหว่ายเก่งซะด้วย โลกใต้ทะเล
อารมณ์เหมือนเราเล่นเล่นอ่านั้นปั๊มยาฝั่งนี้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 เหรอ อ่าแล้วจับแบบนี้จับสองข้างนี้ อ่าแล้วก็วางปึ๊บใช่ไหมแล้วก็ลูกกลิ้งสะอาดฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูกกลิ้งที่ยังไม่ได้กลิ้งสีอ่ะลองดู
เอาลองเอาข้างไหนกิ้ง
อ่ากลิ้ง เอาให้ทั่วๆแบบเมื่อกี้เลยอ่านั่นแหละสีเริ่มติดแล้วเห็นไหมตรงฝั่งนี้ด้วย
กิ้งให้ทั่วๆนะลูก
อ่า
ระวังนิ้วแม่ด้วยลูก ระวังนิ้วพี่เขาด้วยนะลูกนะ
อ่า
<laughs> มันจะเอาอะไรนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
อ่าโอเคเอาเปิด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 เดี๋ยวพ่อเปิดให้ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด
อ่าเอออย่างงั้น ก็ค่อยลูบ ลองดูทัดไหมอันนี้ทับข้างหน้าก็ได้อ่าอย่างนี้ใช่ไหม
ได้
ว้าว
ระวังเลอะมือ
นู่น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 
อย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ลายไหนก็ได้
ว้าว ว้าว
เดี๋ยว
โอ้โห งูจงอางนะลูก
ไม่เอา อุ๊ยเงินหายไปไหนเนี่ย
นี่คือต้องพิเศษ
ว้าวขอบคุณครับ
เพราะอะไรดี
แม่เอาฟลามิงโก้ได้ไหม
เราเอาตัวนี้
นกอะลูก
ตัวนี้เบาๆช้า นี่
อืม เดี๋ยว
โอ้น้ำเป็นสีแดง
เช็ดก่อนลูก
ว้าวผลงานของน้อง
แล้วเดี๋ยวพโลเช็ด เดี๋ยวพโลล้าง
ชอบก้อนไหน
ชอบก้อนนี้
ชอบก้อนนี้เหรอ รู้ไหมมันเป็นหินอะไรครับ อันนี้เขาเรียกหินกรวดเหลี่ยมนะ
แม่
หินกรวดเหลี่ยม
หินกรวดเหลี่ยม
มันจะมีเศษหินเห็นไหมเศษหินเล็ก ๆ เต็มไปหมดเลย เห็นไหมหินเชิร์ตนี่เป็นองค์ประกอบพวกซิลิก้า ซิลิก้าก็คือองค์ประกอบเดียวกับพวก ทรายอะครับ ตามทะเลอะครับที่เขาเอามาทำแก้วเอามาทำอะไรเงี้ย พวกนี้ก็คือในโบราณในสมัยอดีตก็คือเขามาทำพวกหอกหัวธนู อุปกรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันอะไรพวกนี้ครับ
เออเย็นจริงด้วยปะลงจับดูสิ
จับไหมจับไหม เย็นเจี๊ยบไหม
นี่ กับนี่
เอ้าเดี๋ยวทำของเขาหล่น
อันนี้เย็นสุด
อะไรลูกต้นอะไรที่บ้านมีไหมเนี่ย
เป็นฟันของโคโนดอนนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ฟันของตัวนี้เหรอ
ใช่ครับ มันจะอยู่ข้างๆเหรอครับ
เห็นยังเห็นยัง
มีกี่แฉกครับ
มีกี่แฉกครับ
มันหักไปซี่นึง
อ๋อฟัน ซี่หนึ่ง
เขาถามว่ามีกี่แฉกไม่ถาม
มีกี่แฉกครับ
อ่ะดูสิ
ห้าหรือว่าหกอ่ะพี่ใบพี่ใบห้าหรือว่าหกครับ
ห้าหรือหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เขาถามว่าห้าหรือหก
อ่ะอ่ะสองในนี้สองในนี้อีกรอบก็ได้ครับ
อ่ะแล้วลองนับดูสิลูกมีกี่แฉก
หรือว่าพี่ต้องเอาออกอันนี้ก่อน
อ่า
อ่าสองในนี้สองในนี้
อ่ะลองน้องดูในนั้นสิอ่ะอ่ะมีกี่แฉกลูก
ห้ากับหก
ครับด้วยลูก
หก
อ่า
หกครับลูก
โอเค
หกครับ
ก็คืออาหารของเขาจะกินเกี่ยวกับแพลงก์ตอนครับแพลงก์ตอนพืชแล้วก็อีกอย่างก็คือมันจะเกิดในยุคของแคมเบรียนแคมเบรียนแล้วก็มันจะตายในยุคเราว่าสูญพันธุ์ในยุคของไทเทซิกหรือว่าเป็นยุคของไดโนเสาร์ที่กินพืชอ่า
โอ้
ใช่ครับ
พ่อขอดูหน่อย
ตรงนี้นะครับ
ขอกล้องมาดูหน่อย อ๋อนี่ไงทำไมจะไม่เห็นล่ะเห็นสิ เห็นที่ นี่ไง
มันคือผีเฉย
รู้จักด้วยเหรอครับ
เหม็น อันนั้นคือเหม็น เหม็น ปลา
ปลาอะไรครับ
ปลาสองตัวด้าน
หนอน บัวราถ้ำ
เหมือนมาเล่นแบบ วี ไอ พี เล่นอยู่คนเดียว เจออะไรไหมคะ
เจอไม่เจออะไร
ไม่เจออะไร
ระหว่างรอเพื่อนเล่นเครื่องปั้นดินเผา ระหว่างเพื่อนเล่นปั้นดินเผาผมก็มาเล่นแทน อุ้ยดูค่ะวิ่งเกลือ นั่น
มีนวดครับนวดดินเฉย
เอาเลยไหม
โอเคไหม โอเคไหม
บ้านเลย
อะไรนะ อะไรนะ
อะไรนะ
บ้านเลย
ปั้นเลย
โอเคเดี๋ยวเอามือจุ่มน้ำก่อนนะ เอ๊
ถ้าถ้าเป็นแบบนี้ตั้งสูตรใหม่ให้น้องเลยแล้วให้น้องเจาะ
โอเค โอเคพร้อมเลือนะ เลือไปก่อน นิ้วโป้งน้อง มือน้องเล็กด้วย เดี๋ยวพี่ประกบ อันนี้เจาะเลยดีกว่า โอเค
กดเลย
กดเลยกดแบบนี้ เออกดเลย เดี๋ยวพี่เหยียบ นิ้วโป้ง นี้แล้วก็แป้งกดแบบนี้
ไปฟาโรไปบอกพ่อที่ทำยังไงถึงปั้นขึ้นลูกนะ
เจาะนะคะพ่อครับ
ครับครับลูก ครับเอาเป็นทรงเป็นแก้วอ่ะ
แก้ว
ทรงกระบอก
กระบอก
ไปดูพ่อดู
คุณพ่อเอานิ้วโป้งอยู่ตรงกลาง
ครับ
น้องแบบนี้ค่ะแล้วก็นิ้วโป้งอยู่กลาง
นี่นะ
แล้วก็ใช้แรงกดเลยแล้วก็เอานิ้วโป้งโน้มลงไปให้มันอยู่ที่จุดศูนย์กลางก็คือจุดศูนย์กลาง
ถ้าจะดึงขึ้นทั้งหมดหนูให้เอานิ้วโป้งอ่ะชิดกับข้างล่างไว้นะคะมันจะดึงขึ้นมาทั้งหมด โดยที่อย่าพยายามอย่าเอาจิกข้างล่างนะคะเพราะว่า
เดี๋ยวด้านล่าง
มันจะลงไปแล้วก็จะเอานิ้วโป้งแปะลงไปแล้วก็กดหมุน แล้วปรับให้ฐานมันเท่ากันอันนี้เอาไว้ทำปรับฐานให้มันสวยขึ้นเฉยๆค่ะ
อ๋อ
แต่แต่ถ้าจะตัดจะใช้ลวดตัดค่ะ
ตัดชึบเลยค่ะ
ว้าวแต่ของน้องนะลูก ของพ่อเนี่ย แก้วเป็นของน้องนี่ของน้องนี่ของพ่อ เยี่ยมจริงจริงเยี่ยม
เอากลับไหมลูก
เอากลับครับ
กลับครับอ่าขอบคุณ
ถ้าอยากเอากลับเดี๋ยวพี่หากระดาษ
ตอนตอนเขาบอกเอากลับไหม เราก็บอกว่าเอากลับ
เอาเหรอโอ้กัน
อันนี้จะมีสองตัวค่ะ เป็นแอมโมนอยด์กับไทโลไบต์นะคะ เป็นซากดึกดำบรรพ์ที่เราเจอใต้ท้องทะเล อันนี้เป็นการกดแบบค่ะ เราจะใช้เป็นดินดินเหนียว เหนียวดำสีดำ เรานวดดินก่อน เราบริหารกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อมัดเล็กที่มือเราก่อน นวดดินก่อน แล้วเราก็ใส่ลงไปในนี้เลย ในแบบของเราเลยครับ อ่า โอ้ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย ก้อนหนึ่งมาดึง มาดึงตัวนี้ออก นี่เราก็จะได้เป็นชิ้นงานมาหนึ่งตัว โอเค เอาไหนดูสิ
เอ๊ะ อ่าเดี๋ยวแกะออก แต่แค่หยดนิดใช่ไหมลูกไปให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลย อ่าให้พ่อดูให้พ่อดูให้พ่อดู
แม่เริ่มสนุกแล้ว
นี่คือผลงานค่ะ
แม่นั่งรอก่อน
ผลงานใครฮะ
ผลงานแม่ อุ้ยหงายท้อง
แม่บอกเริ่มเวียนหัว
ครับ ฟอสซิลแก